สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำเมนูน่องไก่ย่างนะคะ เพื่อนๆคะก็เตรียมไว้แล้วนะคะค่ะถ้วยนี้นะคะคือสมุนไพรนะคะ กระเทียมรากผักชีพริกไทยแล้วก็ตะไคร้นะคะตำหยาบๆเนาะตำรวมกันค่ะค่ะ แล้วก็มีอันนี้คือนมสดนะคะ ปกติจะใส่นมคาร์เนชั่นนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้นมสดแทนเนาะนะคะค่ะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ เกลือ ซอสหอยนางรมแล้วซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้จะใส่ประมาณนี้แหละ ครึ่งแก้วเล็กนะคะ ใส่น้ำตาลไปอันนี้คือทำรับประทานที่บ้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขายนะคะ ก็ใส่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะชอบรสชาติค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ก็กะเอาค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งเนาะ อันไก่ของเรานะคะก็ 10 น่องค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งโอเคค่ะ ก็นวดนวดนวดให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆคะถ้าต้องการจะใส่เป็นพวกสีผสมอาหารเนาะสีใส่อาหารนะก็เติมลงไปนะคะ จะเป็นสีส้มออกแดงเนาะที่เขาทำขายกันนะคะ ถ้าอยากให้เป็นออกเป็นขมิ้นก็ใส่ขมิ้นนะคะวันนี้นะคะไม่ใส่นะคะ ก็จะเป็นสีธรรมชาติค่ะ บางคนบางร้านนะที่เขาทำขายก็จะเป็นสีสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน่อง หรือว่าเป็นโครงหรือว่าเป็นทั้งตัวเนาะค่ะก็วิธีการปรุงก็สูตรเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ค่ะเราก็หมักไว้นะคะ อย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าหมักนานกว่านั้นนะก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ หรือว่าจะหมักค่ะข้ามคืนนะคะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ สักประมาณเนี่ยเรามีเวลาอยู่ 3 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็ออกมาย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็จะเอาไก่ของเราลงไปย่างนะคะ ที่เตาไฟฟ้าของเราค่ะ ค่ะทุกคนคะเราใช้อุณหภูมินะคะ 240 องศานะคะ ที่กิวนะคะ ค่ะใส่ไปแล้วนะคะ ปิดฝาไว้แล้วเราจะคอยดูนะคะ เมื่อผ่านไปประมาณ 15 นาทีมากลับด้านค่ะ เพื่อนคะตอนนี้เราก็กลับด้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวย่างไปจนกว่าเขาจะสุกเนาะเรามาดูกันอีกทีค่ะ ทุกคนคะไก่ย่างของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ กรอบหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกแจ่วทานคู่กันก็ได้ทำส้มตำก็ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำตำแตงนะคะ ทานกับข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้เนาะนะคะ สูตรนี้นะคะสามารถทำได้กับเนื้อนะคะ เนื้อวัว เนื้อหมูหรือว่าไก่นะคะ ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแลมนะคะ แลมก็ เป็นแกะเนาะเนื้อแกะ ประเภทเนื้อเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดีนะคะ กับซอสที่เราปรุงลงไปเนี่ยนะคะค่ะ ถ้าเกิดอยากให้มีสีสันนะคะ ก็ใส่สีปรุงอาหารเนาะลงไปก็จะได้สีส้ม สีแดง สีเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่วันนี้คือสีธรรมชาติค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้นะคะ ใครยังไม่ได้กดฝากกดด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ TTN ได้ทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วก็พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บาย